สวัสดีครับแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับแหมเริ่มมาก็ลิ้นพันกันเลยทีเดียว คลิปนี้มาสรุปผลฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกกันหน่อยครับเพื่อนๆเมื่อคืนนี้จบลงไปแล้วนะครับ อีกสองคู่สุดท้ายนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเล่นในบ้านพบกับมาลายูเวนตุสจากกันโชซิเรียปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาพูดถึงรายละเอียดหลังเกมกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆเริ่มกันที่อาแจ็กกับยูเว่เลยครับคู่นี้ผมทายสกอร์ไว้ หนึ่งหนึ่ง นะครับจบลงสกอร์ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ เป็นทางฝั่งของยูเวนตุสขึ้นนำก่อนนะครับนาทีที่ สี่สิบห้า ก่อนจบครึ่งแรกจากคริสเตียโนโรนัลโดเจ้าเดิมครับ ส่วนยูเว่ก็เอาคืนทันควันครับลงสนามมาในครึ่งหลังก็ซัดประตูตีเสมอเลยนะครับนาทีที่ สี่สิบหก หนึ่งหนึ่ง ครับจบเกมแต่สถิติหลังเกมมันฟ้องว่า จบสกอร์แบบนี้ยูเว่ต้องบอกว่า รอดตายครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นรองการจ่ายบอลสำเร็จเป็นรองนะครับ เป็นรองเยอะด้วยนะครับอาแจกเนี่ยหกร้อยกว่าครั้งเลยนะครับยูเว่สามร้อยกว่าครั้ง จังหวะเข้าทำ จังหวะโอกาสยิงประตูของอาแจกเจ้าบ้านก็มากกว่านะครับสิบกว่าครั้งเลยส่วนยูเวนตุสมีโอกาสยิงสิบครั้งเข้ากรอบไปเพียงแค่ครั้งเดียวก็คือลูกที่ได้ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ายูเวนตุสรอดตายแล้วที่สำคัญได้ประตูสำคัญด้วยนะครับอเวโก กลับบ้านไปหนึ่งลูกนัดที่สองจะเจอกันในคืนวันอังคารที่สิบหกเมษายนนะครับที่บ้านของยูเว่จะเป็นยังไงติดตามกันต่อไปนะครับ แม้ยูเว่จะกุมความได้เปรียบค่อนข้างเยอะกับอเวโกที่ได้แต่อย่าลืมว่านัดแรกที่อาแจกเจอกับมาดริด แย่กว่านี้ครับเล่นในบ้านแพ้มาดริดก่อน หนึ่งสอง ก็ยังอุตส่าห์บุกไปเอาชนะแชมป์เก่าถึงซานติอาโกเบอร์นาบิว สี่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ยูเว่กลับไปเล่นที่เดเลปิบ้านของตัวเองก็ไม่ใช่งานง่ายที่จะผ่านอาแจกอัมสเตอร์ดัมได้เหมือนกันตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับทุกทีมยังมีโอกาส ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยกันทั้งคู่นะครับ อีกคู่หนึ่งครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับบาร์เซโลนาต้องบอกว่าครึ่งแรกแมนยูมาแบบ ฟอร์มก่อนหน้านี้ครับ ที่เจอกับวัตฟอร์ดแล้วก็เจอกับวูฟแฮมตัน นะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมาคืนที่ผ่านมาแมนยูแพ้คาบ้านอีกแล้วครับเพื่อนๆศูนย์ประตูต่อหนึ่งต่อบาร์เซโลนา มีรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับครึ่งแรกเนี่ยเกมเป็นของบาร์เซโลนานะครับแทบจะฝ่ายเดียวเลยแมนยูมีโอกาสโต้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับมีโอกาสยิงไม่กี่ครั้งแล้วก็ไม่เข้ากรอบเลยนะครับ จังหวะที่บาร์เซโลนาได้ประตูนะครับก็ผู้ตัดสินต้องใช้ระบบ วี เอ อาร์ นะครับ ตัดสินจากภาพวิดีโอย้อนหลังเพราะว่ามันเป็นข้อกังขาว่า ล้ำหน้าไหมอะไรไหมเพราะว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินน่ะยกธงตีธงขึ้นมาว่ามีจังหวะ ออฟไซด์ซึ่งดูจากภาพช้าหลายๆครั้งแล้วก็ไม่มีใครที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าจังหวะแรกก่อนที่เลโอเนลเมสซี่จะ วิ่งจากแนวลึกเข้ามารับบอลในเขตโทษเยื้องมาทางด้านซ้ายของกรอบเขตโทษเนี่ยนะครับ เยื้องมาทางด้านซ้ายของของปากประตูแล้วกันนะครับเพราะมันเข้าไปในเขตโทษแล้ว จังหวะนั้นเนี่ยหลุยส์โซเลสยืนล้ำหน้าอยู่แต่หลุยส์โซเลสไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นบอล แล้วก็พอเมสซี่มารับบอลโซเลสก็วิ่งไปที่เสาสองไปรอรับเมสซี่ก็ตักด้วยเท้าซ้ายไปให้กับหลุยส์โซเลสหลุยส์โซเลสก็ตั้งศีรษะโหม่งย้อนมาที่เสาแรก จังหวะนั้นมีลุคชอ อยู่ใกล้สุด นะครับส่วนฟิลิปเป้คูตินโญ่เนี่ยโฉบเข้ามาจาก แถวสองคือกะมาซ้ำลูกโหม่งของ ของหลุยส์โซเลสแต่ฟิลิปเป้คูตินโญ่ไม่โดนบอลนะครับบอลมันเข้าประตูไป ก็ดูภาพช้าดูดูไปดูมานะครับผมเองผมก็เพื่อนๆที่มาดูด้วยกันเนี่ยก็ยังมองว่า ไม่น่าจะโดนใครน่าจะเป็นการโหม่งทำประตูของหลุยส์โซเลสนะครับแต่ทางกราฟิกจากต่างประเทศที่ถ่ายทอดสดก็ ขึ้นมาว่าเป็นการทำเข้าประตูของตัวเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของลูกชอนะครับเดี๋ยววันนี้มีโอกาสผมจะลองไปดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สรุปประตูขึ้นนำของบาร์ซ่านะครับนาทีที่สิบสองนะครับเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของลูกชอ กองหลังแบ็กซ้ายของแมนยูนะครับให้บาร์ซ่าขึ้นนำหลังจากนั้นบาร์เซโลนาก็มีโอกาสที่จะ ทำเกมเข้าใส่แมนยูแล้วก็มีโอกาสที่จะจบสกอร์เพิ่มแต่ก็ไม่คมนะครับแล้วที่สำคัญก็ ที่พอจะยิงเข้ากรอบวันนี้บาร์ซ่ายิงเข้ากรอบสามครั้งนะครับจากโอกาสทั้งหมดแปดครั้ง ตนดาวิด เดเคอาเซฟด้วยนะครับ ก็ถือว่า บาร์ซ่าผ่านบอลนี่ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณแปดร้อย แปดร้อยเจ็ดครั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแปดร้อยเจ็ดครั้งซึ่งห่างจากแมนยูเยอะมากแต่ไอ้แปดร้อยเจ็ดครั้งนี่มันเป็นการถ่ายบอลไปมา ตรงกลางซะมากกว่าพอเข้าพื้นที่อันตรายนักเตะของแมนยูก็ช่วยกันต้านทานเอาไว้ได้จึงทำให้โดนยิงแค่ลูกเดียว นะครับพอเริ่มครึ่งหลังมาแมนยูก็มีการแก้เกมแก้หมากปรับไปปรับมานะครับก็เกมดีขึ้นเยอะครับแมนยูมีบางช่วงที่กดบาร์เซโลนาอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังอีกแล้วนะครับทั้งมาคัสแรดฟอร์ดทั้งโรเมลูลูกากู ที่ลงเป็นตัวจริงกองหน้าคู่ในครึ่งแรกแล้วก็สตาร์ทครึ่งหลังมาก็ยังยังเล่นคู่กันอยู่ จนโอเลกุน่าโซชาเปลี่ยนอองโตนี่มาซิยาลงมาก็ ก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ถือว่าวันนี้แนวรุกของแมนยูน่าผิดหวังทุกคน แมนยูมีโอกาสยิงมากกว่าบาร์เซโลนานะครับเพื่อนๆมีโอกาสยิง สิบ ครั้ง แต่ไม่เข้ากรอบเลยตลอด เก้าสิบ นาที นี่คือปัญหาใหญ่ของแมนยูนะครับ นอกจากปัญหาใหญ่อีกอันนึงคือกองหลังที่จบฤดูกาลนี้โซชาจะต้องสังคายนาทีมอย่าง อย่างเยอะเลย ต้องใช้เงินผมมองต้องใช้เงินเยอะเลย ทั้งกองหลังก็ดี ทั้งกองหน้าก็ดี ส่วนกองกลางวันนี้แมนยูนะครับนำทีมโดยพอล ป็อกบา เฟร็ด และก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ มองดูว่าเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ฟอร์มดีกว่าพอล ป็อกบาครับ ในสายตาผมนะครับ แต่สำหรับแฟนแมนยูไม่รู้ว่ามองยังไงนะครับ ป็อกบาวันนี้ถือว่ายัง drop ครับ ฟอร์มยัง drop แล้วก็ยังไม่ฟื้นจาก สอง นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ ชนะวัตฟอร์ดแล้วก็แพ้วูฟแฮมตันมานะครับ นี่คือความพ่ายแพ้นัดที่สอง จาก สาม เกมหลังสุด ของสัญญาถาวร ของอุเลกุน่าโซชานะครับ ก็คือหลังจากที่ได้สัญญาในการคุมแมนยูถาวรสัญญา สาม ปีเนี่ยนะครับ ในลีกเล่นมาแล้ว สอง เกม ชนะวัตฟอร์ด แพ้วูฟแฮมตัน แล้วล่าสุดแพ้บาร์เซโลนาคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง แม้สกอร์อาจจะดูว่าแพ้ แต่ก็ยังให้กำลังใจแฟนแมนยูต่อไปนะครับว่า พวกท่านยังไม่ตกรอบนะครับ แฟนแมนยูหลายคนอาจจะกลด่าทีมตัวเองว่าอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ผมบอกเลยว่าในใจผมก็ยังเชื่อว่าทีมที่มันมีเคมีของความเป็นนักสู้อย่างปีศาจแดงเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่าย แล้วก็เกมที่คัมนูบาร์เซโลนาก็คงจะไม่ได้สนุกอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าหากว่าแมนยูไปด้วยใจนะครับ ไปด้วยใจนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพลิกเหมือนกัน แม้จะยากแต่ไม่ใช่หมดหวัง สู้กันต่อไปนะครับ ทั้งแมนยู บาร์ซ่า อาแจ็ก ยูเว่ ลิเวอร์ ปอร์โต สเปอร์ แมนซิ ทั้ง แปด ทีม ล้วนแต่มีคุณภาพทั้งสิ้น พบกันใหม่นัดที่สองนะครับ ลิเวอร์พูล ปอร์โต สเปอร์ แมนซิ นะครับ ก็จะเล่นกันในคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน ส่วนบาร์เซโลนา แมนยู ยูเว่ อาแจ็กจะเล่นกันในคืนวันอังคารที่ สิบหก เมษายน ตีสองนะครับ ทั้งทุกคู่เลยนะครับ ทุกคู่เลย ลิเวอร์ก็จะไปเยือนปอร์โต แมนซีก็จะกลับไปเล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ นี่คือผลสรุปของยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเล็กแรกทุกคู่ทุกสนาม ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับเพื่อนๆ โอกาสเข้ารอบตกรอบบอกว่า ตอนนี้ทีมที่น่าจะ เปอร์เซ็นต์ในการตกรอบเยอะสุดแล้วกัน เปอร์เซ็นต์ในการตกรอบเยอะสุดแล้วกัน ก็คือปอร์โต้ที่แพ้ลิเวอร์มาก่อน ศูนย์สอง กับแมนยู ที่แพ้คาบ้านต่อบาร์เซโลนา ศูนย์หนึ่ง แต่ทุกทีมยังมีโอกาสนะครับ อย่าลืม เอฟ ซี ปอร์โต้นัดแรกก็บุกไปแพ้โรม่ามา หนึ่งสอง แล้วก็กลับมาชนะที่บ้านของตัวเอง สาม ประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษ เพราะนั้นลิเวอร์บุกไปเยือนปอร์โต้เหนื่อยหนักลากเลือดแน่นอนครับ <laughs> พบกันในโอกาสหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย